ในเกม Metal Gear Solid V The Phantom Pain มันได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทั้งโหดร้าย และสะเทือนใจที่สุดซ่อนเอาไว้อยู่ ซึ่งมันไม่ใช่cutscene หรือแม้แต่แอนิเมชันแต่กลับเป็นเสียงจากในเทปเล็กๆเพียงเท่านั้น ซึ่งไฟล์เสียงนั้นมันก็คือเสียงของดร. Strangelove นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ ผู้สร้าง เอ ไอ ให้กับโปรเจกต์ Peace Walker และเป็นหนึ่งในมันสมองสำคัญของสงครามยุคใหม่ โดยที่ตัวของเธอนั้นต้องจบชีวิตภายในกล่องเหล็ก Mammal Pod ที่เธอเองเป็นคนออกแบบโดยฝีมือของฮิวอี้เอเมริกซึ่งได้กักขังเธอเอาไว้ และปล่อยให้เธอขาดอากาศหายใจอย่างช้าๆ ซึ่งเสียงจากในเทปบันทึกนั้นก็จะเต็มไปด้วยเสียงทุบผนังโลหะที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงสั่นเครือของเธอที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว จนเมื่อเวลาผ่านไป เสียงทุบก็เริ่มอ่อนแอลง กลายเป็นเสียงของเธอที่เริ่มเลือนลางเพราะออกซิเจนใกล้หมด จนในวาระสุดท้ายนั้น เธอก็ได้เพ้อถึง The Boss ผู้หญิงที่เธอเคารพรัก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอในการสร้าง เอ ไอ ขึ้นมา ก่อนที่เสียงของเธอจะค่อยๆ แผ่วลง และหายไปในความมืดสนิท ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่มีทั้งภาพ ไม่มีทั้งดนตรี มีแต่เพียงเสียงของมนุษย์ที่กำลังจะตาย และเรื่องนี้มันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่เงียบที่สุด แต่กลับหนักหนาเกือบจะที่สุดของซีรีส์นี้ไปโดยปริยาย
I hear your pulse.